ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาดูข่าวข่าวเกี่ยวกับเรื่อง ประเทศของเรานะครับรอบๆบ้านเรานี้นะครับก็เกิดปัญหาแล้วมีข่าวด่วนนะครับเกี่ยวกับการที่ไทยเราจะเตรียมปิดด่านชายแดนนะครับซึ่งก็จะปิดกันทั้งหมดกี่จุดนั้นนะครับหรือกี่ช่องทางนั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันครับก่อนอื่นนะท่านผู้ชมก่อนที่จะฟังก็ ถ้าชอบก็กดไลค์กดคอมเมนต์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับเรามาติดตามชมกันครับ ก็เป็นกระแสอย่างร้อนแรงนะครับในเรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องรอบบ้านการเมืองของเรานะครับเป็นเกี่ยว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่าง ไทยกับกัมพูชานะเกิดขึ้นกันอีกแล้วก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่า คนที่ทำให้เรื่องดังกล่าวนี้เกิดขึ้นแล้วก็ปั่นกระแสข่าวอยู่เรื่อยๆนะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับเราก็รู้ตัวแล้วนะครับ ปั่นกระแสข่าวเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับซึ่ง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับมีกระแสข่าวปั่นขึ้นมานะครับทำให้เรานั้น จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเล็กๆในเพียงเหตุการณ์ ไม่มากเท่าไหร่ก็ทำให้มีข่าวข่าวนะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะครับ ก็มีเหตุปะทะกันขึ้นนะฮะในช่วงเหตุการณ์ที่ผ่านมานะที่ช่องบกระหว่างทหารไทยกับ ทหารกัมพูชานะครับแล้วก็การออก บริเวณ การปะทะกันในบริเวณพื้นที่ตรงนั้นนะครับก็เป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็น ช่องช่องบกนะฮะเป็นช่องที่ ยังไม่ ชัดเจนว่าเป็นของคนใดนะของประเทศใดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับก็ได้มีทหารกัมพูชานะครับเข้ามาขุด นะคูนะเขาเรียกว่าคูเล็ดนะครับนะเพื่อเป็นสนามเพาะนะครับ จนทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ไทยของเรานะลาดตระเวนไปไปเจอเข้าให้แล้วก็เกิดการ บอกกันนะว่าให้ ถอยให้หยุดกิจกรรมนะในการขุดคูนะขุดคูเล็ดนั้นนะฮะแล้วก็พูดกันยังไงไม่ทราบได้ก็เกิดการปะทะกันขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชานะที่มีเหตุปะทะกันนะที่ช่องบกนะทหารไทย นะเตือนให้ทหารกัมพูชาออกจากบริเวณที่ขุดคูเล็ด นะสนามเพาะ นะ จนทหารไทยเข้าไปเจรจาแล้วก็เกิดการ ปะทะกันขึ้นนะครับนะทางกัมพูชาก็ได้บอกว่าฝ่ายเราเป็นฝ่ายเปิดก่อนนะทำให้ทหารของกัมพูชานั้นนะเสียชีวิตไปสองนายนะครับตามข่าวที่ ได้กระเซ็นกระสายออกมานั้นจะเป็นข่าวจริงหรือข่าวเท็จอย่างไรนะก็ไม่ทราบนะครับว่าจริงๆแล้วตายจริงหรือไม่หรือตาย ยิงกันเองก็ก็ไม่ทราบได้นะครับนะจะพลาดยิงกันเองหรือเปล่า ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะอันนี้จะเป็นข่าวออกมานะครับว่า เสียชีวิตไปสองรายนะครับแต่ทางทหารไทยก็แจ้งให้ผู้บังคับบัญชานะฮะว่าทางเขมรนั้นได้เปิดฉากก่อนนะเปิดฉากยิงก่อนนะครับทางทหารไทยก็เลยตอบโต้กันนะตอบโต้ไปนะอยู่ประมาณสิบนาทีนะครับจนปรากฏว่ามีข่าวว่าทหารกัมพูชานะครับเสียชีวิตไปสองนายนะครับ จากปรากฏการณ์ที่มีข่าวข่าวออกมานะครับจับได้เลยนะครับว่าผู้ที่ปั่นกระแสนั้นนะครับเท่าที่เราดูแล้วเห็นแล้วนะชัดเจนเลยนะฮะก็คืออดีตผู้นำเขมรนั่นเองนะครับก็คือสมเด็จฮุนเซนนะครับได้ออกมาปั่นกระแสเรื่องต่างๆจากเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็นำมาให้เกิดเรื่องบานปลายนะสร้างกระแสกับประชาชนนะกับเขมรนะครับให้เดือดร้อนให้ร้อนรนขึ้นมาอีกนะครับ สมเด็จฮุนเซนเนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ กัมพูชา สูงสุดนะครับน่าจะทำตัวนิ่งๆนะครับน่าจะทำตัวนิ่งๆแล้วก็ครับ ก็จะอยู่นิ่งๆก็ก็น่าจะอยู่ได้นะครับ นะฮะที่พูดว่าให้ ให้ฝ่ายไทยนี่ใช้อาวุธเลยนะเข้ามาได้เลยนะฮะจะตอบโต้นะครับในส่วนของการตอบโต้ก็จะตอบโต้ถ้าใช้เครื่องบินมาก็จะใช้อาวุธยิงสกัดนะครับให้ร่วงเลยนะฮะซึ่งก็อาวุธยุทโธปกรณ์นั้นนะเขาก็มีพร้อมนะที่จะทำการโต้ตอบเราครับ ในขณะนี้ครับทางด้านชายแดนนะก็เกิดการตึงเครียดกันอยู่นะทางฝั่งเขมรก็เสริมกำลังเข้ามานะฮะกำลังเข้ามาอย่างมากมายนะครับรอบๆชายแดนเรา ทางกัมพูชาก็ไม่น่าจะทำแบบนี้หรอกครับเพราะว่า ไทยเรากับกัมพูชานั้นก็เป็นบ้านที่อยู่ใกล้ชิดกันนะครับอยู่ใกล้เคียงกันบ้านใกล้เรือนเคียงกันชายแดนติดต่อกันนะครับ ก็ไปมาหาสู่กันแล้วก็เกิดความตึงเครียดกันขึ้น เราเป็นฝ่ายที่สุภาพมาตลอดนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ นะก็ก็เทียบนะ กันได้ว่าเราไม่แพ้เขาอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่แพ้กันอยู่แล้วนะฮะกองทัพกัมพูชานั้นเทียบกับเราไม่ติดหรอกครับนะในเรื่องของกองกำลังของเรา ในเมื่อท่านสมเด็จฮุนเซนนะออกมาทางโลกโซเชียลนะมาโพสต์อย่างนี้นะครับก็ท่านพูดแบบนั้นนะครับออกมาชาวกัมพูชาก็ต้องก็ต้องฟังสิครับนะก็ต้องฟังท่านสินะ ก็ต้องฟังท่านฮุนเซนสิครับเพราะว่าท่านใหญ่นะฮะถือว่าใหญ่ใหญ่มากครับในในในประเทศกัมพูชานะถึงแม้จะเป็นอดีตผู้นำ แต่ยังไงแล้วท่านก็ยังใหญ่อยู่นะครับยังมีคนฟังท่านอยู่นะครับนะไม่ว่าจะเป็นชาวกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นลูกชายท่านอีกคนนะครับที่เป็นถึงผู้นำประเทศนะครับก็ต้องฟัง ท่านฮุนเซนอยู่แล้วครับท่านฮุนเซนออกมาพูดอย่างนี้ทำไมนะครับซึ่งก็น่าน่าเป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับตามความคิดเห็นแล้วผมว่านะครับ ผมว่านะครับน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการเรียกคะแนนนิยม จากประชาชนเพราะว่าการเลือกตั้งใกล้เข้ามาแล้วนี่ครับ นะการเลือกตั้งของกัมพูชาใกล้เข้ามาแล้วเราในฐานะประเทศไทยซึ่งเป็นเมือง ถึงประเทศที่ใหญ่อยู่แล้วและเป็นประเทศที่ได้เปรียบอยู่แล้วครับไม่จำเป็นหรอกครับที่จะต้องไปตอบโต้นะปะทะนะในการใช้กำลังนะครับที่กระทบกระทั่งในรอบชายแดนนั้นนะครับมันก็จะเกิดผล ต่อ ชาวบ้านที่อยู่ชายแดนและก็จะเกิดผลกระทบจากทหารด้วยนะเมื่อการเกิดการสู้รบกันก็จะเกิดการล้มตายนะเป็นจำนวนมาก ในในแต่ละฝ่ายนะแต่ให้ป้องกันไว้นะครับในเขตชายแดนเดี๋ยวนี้นะครับให้ป้องกันกันไว้เพราะว่าเราก็ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทางฝ่ายกัมพูชาเขาจะ เกิดอะไรขึ้นเขาจะทำอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงนี้เขากำลังระดม กำลังพลทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามานะในเขต รอบชายแดนประเทศของเรานะครับนะฮะก็ให้ทำบังเกอร์ไว้นะรอบๆบ้านนะครับประชาชนชาวบ้านที่อยู่ในแถบชายแดนนะครับป้องกันรอบบ้านเราเมื่อเหตุเกิดขึ้นเราก็จะได้รีบเข้าไปนะครับไป อยู่ในบังเกอร์ได้ครับ พวกเราในฐานะคนไทยนะครับเราก็ต้องจะต้องมีวิธีการนะครับที่จะทำการจัดการเรื่องนี้นะครับให้ชัดนะฮะ อย่าไปสนใจเลยครับนะนะบางทีเราจะปิดด่านได้ก็ปิดไปเลยนะครับด่านนะนะจะดียิ่งอีกแล้วตัดน้ำตัดไฟนะครับบ่อนคาสิโนต่างๆก็จะเจ๊งทันทีนะครับการค้าชายแดนก็จะหยุดชะงักทันทีเราตอบโต้โดยการกระทำจะดีกว่านะครับโดยกว่าการใช้คำพูดอย่าง ที่เห็นเห็นอยู่นะครับคำพูดมันมันทำอะไรออกมาแล้วมันเป็นปั่นกระแสขึ้นมาแต่เราตอบโต้โดยการกระทำนะก็จะหยุดการกระทำนั้นได้นะครับเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดการเกลียดชังนะครับระหว่าง คนไทยกับกัมพูชาขึ้น ล่าสุดรายงานข่าวนะครับที่ โลกโซเชียลก็ระบุว่านะครับหน่วยงานความมั่นคงนะครับได้ตระหนักถึงความปลอดภัยนะใน เขตชายแดนนะครับได้เรียกประชุมนะด่วนเตรียมปิดด่านชายแดนหกด่านนะครับ หกด่านด้วยกันนะครับ นะจะเดือดร้อนแน่นะครับว่าใครจะเดือดร้อนกันแน่นะครับเดือดร้อนความเดือดร้อนนี่ใครจะเดือดร้อนกว่ากันนะครับเรามาดูนะครับว่าวิธีการนะฮะแบบนี้จะดีที่สุดนะครับก็ให้สำนึกบ้างก็แล้วกันเนาะเราให้สำนึกบ้างก็แล้วกัน คือด่านหกด่านที่ทางฝ่ายความมั่นคงนะครับล่าสุดนี้ว่าจะปิดนะครับก็จะปิดด่านชายแดนตลอดนะครับคือหกด่านด้วยกันนะครับก็มีช่องสงำภูสิงห์ศรีสะเกษ ช่องจอม กาบเชิงสุรินทร์ คลองลึกอรัญญประเทศสระแก้ว บ้านแหลมโป่งน้ำร้อนจันทบุรี บ้านผักกาดโป่งน้ำร้อนจันทบุรี บ้านหาดเล็กคลองใหญ่จังหวัดตราด และก็ยังเตรียมปิดจุดผ่อนปลนอีกสิบแห่งนะครับก็ สิบแห่งนั้นก็มีดังนี้นะครับ บ้านอานม้า อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลนะครับบ้านตาพญา นะสระแก้วบ้านหนองปลือสระแก้วบ้านเขาดินสระแก้วบ้านซับตาลีสระแก้ว บ้านบึงชะนังล่างจันทบุรี บ้านสวนส้ม จันทบุรี บ้านหมื่นตาลจังหวัดตราดนะครับบ้านชะมงจังหวัดตราด ช่องสายตะกู บุรีรัมย์ และขณะนี้ก็รวมไปถึงนะครับจุดผ่อนปลนนะครับที่เป็นจุดท่องเที่ยว นะก็คือทางขึ้นเขาพระวิหาร อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ จุด ผ่อนปลนตาเมือนทมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ด้วยครับ จากการพูดคุยประชุมกันที่ผ่านมาระหว่างนายพล กัมพูชาและก็แม่ทัพภาคที่สองของเรานะครับที่ผ่านมานั้นก็ได้มีข้อตกลงคุยกันแล้วว่าให้ เหตุการณ์นี้มันผ่านไปด้วยดีนะครับก็ทั้งสองฝ่ายก็ต้องถอยออกจากกันประมาณสองร้อยเมตรนะครับอย่าให้เข้าใกล้กันนะครับถ้าเข้าใกล้กันมันจะเกิดเหตุปะทะกันขึ้นได้คุยกัน อรอบนี้แล้วก็จะไปคุยกันอีกในอีกรอบหนึ่งในระดับ เจ บี ซี ชายแดน ทางด้านท่านทักษิณก็ออกมาพูด ว่าตรงนั้นเป็นเขตโนแมนแลนด์นะครับปลอดคนเพื่อให้เย็นลงนะแต่สมเด็จฮุนเซนก็ยุปั่นอยู่ตลอดเวลานะครับบริเวณนั้นนะครับว่าเป็นของเขมรหรือของกัมพูชาอยู่ดี ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ตามนะครับชาวกัมพูชาต้องเข้าใจ นะครับว่าเกิดจากการปั่นกระแสของสมเด็จฮุนเซนเอง ชาวกัมพูชาเดือดร้อนให้รู้ไว้นะว่า เกิดจากผู้นำของตัวเองนั่นแหละครับ เกิดจากผู้นำของตัวเองปั่นกระแสนั่นเองนะครับ ผมเชื่อว่าทางการไทยนะครับ นะฮะผู้ใหญ่ไทยหรือภาวะจะสูงกว่าอยู่ตลอดนะครับ นะมีก็ไม่มีการพูดโอ้อวด แบบผู้นำของกัมพูชานะครับว่ามีอาวุธแบบนั้นแบบนี้ก็จะเอามาใช้จะเข้าโจมตีหรือจะนำ เรื่องเข้าสู่ศาลโลกให้ได้ เดี๋ยวเราจะคอยดูนะครับว่าการปิดช่องด่านชายแดนทั้งหมดที่ว่ามานี้นะครับ ในส่วนของช่องชายแดนที่กัมพูชาใช้การติดต่อผ่านไปมานี่นะจะเกิดอะไรขึ้นนะจะเดือดร้อนแน่นอนนะครับนะเขาผู้นำเขาต้องการอะไรกันแน่ถึงออกมาพูดแบบนี้สร้างกระแสปั่นแบบนี้นะครับ อย่าอ่อนข้อเลยครับ เราไม่ต้องไป เปลืองตัวให้เสียเวลานะครับใช้วุฒิภาวะที่เหนือกว่าของเรานั่นนะครับเราเป็นประเทศที่ใหญ่กว่าและก็มีวุฒิภาวะที่ดีกว่า อย่าเอา พิมเสนไปแลกกับเกลือเลยครับทางภาษาของคนโบราณเขาว่าอย่างนั้นนะครับอย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือเลย ครับทางฝ่ายรัฐบาลนะครับล่าสุดนะครับมีข่าวข่าวออกมาจากรัฐบาลว่าการปิดด่านชายแดนนั้นไม่เป็นความจริงนะครับขอให้อย่าไปเชื่อในเรื่องของการปั่นกระแสนะครับในโลกโซเชียลนะฮะมีกลุ่มบางคนปั่นกระแสขึ้นมาจะทำให้เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศนั้นเสียหายนะครับต่างชาติเข้าออกจากบริเวณช่อง ชายแดนต่างๆนั้นผ่านไปผ่านมาค้าขายก็เข้าออกค้าขายกันอยู่ตลอดนะครับ ดังนั้นนะครับก็อย่าไปเชื่อการปั่นกระแสยุยงปลุกปั่นให้เกิดขึ้นนะครับ โฆษกรัฐบาลก็พูด ว่าการปิดด่านนั้นยังอยู่ครับยังมีการเปิดอยู่ปกติยังไม่มีการปิดด่าน ใดๆทั้งสิ้นนะครับใน ชายแดนตลอด การค้าขาย ในขณะนี้นะฮะ ในด่านต่างๆบริเวณชายแดนนะฮะของประเทศไทยกับกัมพูชาก็ยังคึกคักอยู่นะก็ยังค้าขายกันอยู่นะครับโฆษก ของรัฐบาลก็ได้กล่าวว่า แบบนั้นนะครับ ส่วนกรณีในข้อ ข่าวนะครับในเรื่องของความเห็นของท่านผู้รู้บางท่านนะครับก็ผมได้รวบรวมนะ ข้อมูลในเรื่องของชายแดนนะมาให้ท่านผู้ชมได้ทราบก็ได้มีข่าวข่าวจากผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ก็คือพลโทพระราดรนะพัฒนถาบุตรนะครับท่านก็กล่าวไว้ว่านะครับการปิดด่านชายแดนนั้นนะครับ เป็นอำนาจของหน่วยงาน ความมั่นคง นะครับโดยเฉพาะ กองทัพภาคที่สองเพราะว่าพื้นที่ชายแดนที่มันก็อยู่ภายใต้กฎอัยการศึกนะมีอำนาจเต็มที่ นะครับโดยการชี้แนะ ของผบ.กองกำลังในพื้นที่นะหากพบว่านะสถานการณ์จะเกิดผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน สามารถประกาศปิด หรือเปิดด่านได้ทันที จะปิด ก่อนแจ้งรัฐบาล หรือแจ้งรัฐบาลก่อนปิด ก็ได้ทันทีครับไม่มีปัญหาเพราะว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของฝ่ายความมั่นคงอยู่แล้วนะครับ มันการตัดสินใจนั้นก็อยู่ที่หน่วยงานความมั่นคงนะจะปิดก่อนหรือหลังนะปิดได้หมดนะครับ แล้วค่อยแจ้งรัฐบาล การปิดด่านชายแดนนี้ถ้าหากเห็นว่าสถานการณ์มันไม่สู้ดีนะครับ ก็สามารถปิดด่านได้เลยโดยมันไม่มีความกระทบ นะฮะอย่างแน่นอนนะครับเราสามารถปิดได้ถ้าเห็นถ้าไม่สู้ดีนะทีนี้ถ้ามีการปิดด่านชายแดนอย่างจริงๆแล้วเรามาคอยดูท่าทีของรัฐบาลกัมพูชาว่า จะเป็นอย่างไรในต่อไปนะครับ รัฐบาลของเราก็ มองว่านะ สถานการณ์แบบนี้นะครับบอกว่ายังไม่ปิดด่านชายแดนแต่ นะฮะ จะต้องมองในด้านฝ่ายความมั่นคงด้วยนะครับไม่นึกถึงแต่เฉพาะการค้าขายเท่านั้นเองเราต้องนึกถึงเกี่ยวกับความมั่นคงชายแดนด้วยนะครับ ครับก็เป็นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับรอบๆชายแดนประเทศไทยเราอะครับถ้าเพื่อนๆฟังจบแล้วเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดคอมเมนต์ Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมโอกาสต่อไปผมจะนำ เรื่องราวดีๆข้อมูลข่าวสารมาแจ้งให้ ท่านผู้ชมได้รับชมอีกต่อไปครับสำหรับที่นี้ครับขอบคุณมากครับ